ผักกาดผักกาดตอนนี้นะครับผมได้สร้างช่องอีกช่องหนึ่งขึ้นมานะครับมีชื่อว่าช่อง BPA Playing นะครับช่องนั้นจะลงเกี่ยวกับเกมอื่นๆที่ไม่ใช่ Roblox นะจะเป็นพวกเกมผีเกมเอาชีวิตรอดแล้วก็เกมแนวตลกตลกฮาๆสามารถเข้าไปกดติดตามเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสนุกๆกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ พักเบรกจาก Toilet Tower Defense คุณผู้ชมเรามาลองเล่น SCP Tower Defense กันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟแนว Tower Defense ที่เป็นเอ่อ SCP คุณผู้ชมในแต่ละด่านจะมี SCP ออกมานะครับในแต่ละตัวตอนนี้ตัวละครเริ่มต้นที่เขาแจกฟรีมาให้เราเนี่ยมีอยู่แค่สองตัวนะครับคือตัวราคาสองร้อยบาทกับห้าร้อยบาท ผมลองเล่นไปแล้วเกมหนึ่งคุณผู้ชมก็ค่อนข้างน่าสนใจไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกับพี่แพรเลยดีกว่า
เย่
โอ้ map ค่อนข้างเจ๋งคุณผู้ชมมันจะมีให้เราเลือกด่านความยากใช่ไหมคนเก่งอย่างเราคงต้องเล่นระดับ
ใช่
easy อุ้ยออกมาแล้ว
เฮ้ย
SCP ตัวแรกที่ออกมาคือซอมบี้ซอมบี้นี่เป็น SCP เหรออาจจะต้องวางตัวละครป้องกันไว้บริเวณตรงนี้เหรอกัน
เออวางวาง
เอ้ยอัปเกรดไปเลยคุณรีบวางตัวเร็ว
โอเควางแล้ว ยิงมันยิงมัน
นี่คุณต้องอัปเกรดตัวละครด้วย
โอเค
ตัวคุณมันเพิ่งเป็นเวลหนึ่งเองเนี่ยเพราะตัวละครของเรามีชื่อว่าดีคาสแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เรามีราคาห้าร้อย ซึ่งเอ่อโอ้ตัวนี้วงค่อนข้างใหญ่ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย
โอ้
เออแต่ตอนนี้ยังตังค์ไม่พอแฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่าช่างมันเถอะ
ใช่ก็เหมือนกัน
skip wave เฮ้ยมีตังค์ครบห้าร้อยแล้วเอาวางไว้อ้าว ทำไมตัวนี้วางไม่ได้อ่ะอ๋อ ตัวนี้ต้องวางในพื้นที่ที่สูงนะครับน่าจะเป็นตัว sniper หรือเปล่า เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเออตัวดีคลาส damage อยู่ที่สี่ถึงเจ็ดตัวนี้ล่ะ damage ยี่สิบสามโอ้ยตัวนี้ค่อนข้างแรง แต่ว่าใช้เงินในการอัปเกรดถึง หนึ่งพัน บาทเลยอ่ะแพงจัง เอ้ย มันหลุดไปได้ตัวหนึ่งนี่นา เอ่อปล่อยมันเถอะอัปเกรดตัวละครนะ
โอเค
เป็น damage เจ็ดแล้วทีนี้อีนี่ตัวอะไรเนี่ย
เอ้าน่าเกลียดเนาะ
น่าเกลียดมากเลย
skip wave
โอ้โหคุณผู้ชมเราสามารถวางตัวละครได้ถึงยี่สิบสี่ตัวเลยนะ เยอะมาก
ใช่
อ่าใน Toilet Tower Defense เราวางได้แค่กี่ตัวเองสิบห้าตัวเองปะ
ใช่ใช่มาให้แค่นั้นน้อยมาก
อ่าตอนนี้เราสามารถอัปเกรด sniper ได้แล้ว หนึ่งพัน บาทเพิ่ม damage เป็นสี่สิบหก แหลมแมวมาก เฮ้ยไอพวก SCP กระจอก
คุณดูดิมันมีอะไรไม่รู้ตาแดงๆด้วยนะน่ากลัวจังเลย
ไหนเออ
บอสหรือเปล่า
มันจะเป็นบอสแน่เลย ตอนนี้มี SCP ที่เป็นชื่ออะไรเนี่ย SCP ศูนย์สี่เก้า อีกาตัวละครที่ผมเคยดูนะครับมันจะเป็นเหมือนหมอแล้วก็สามารถคุยกับเราได้ด้วยนะตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็น SCP ตัวเดียวนะครับที่สามารถคุยกับมนุษย์ได้เฮ้ยตัวนี้มันล่องหนเหรอนี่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 เห็นไหม
เฮ้ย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 
เออตัวละครมันล่องหนจริงด้วยอ่ะไม่ตายต่างหาก
เอาแล้วทำไงอ่ะ
คุณมันหลุดไปกันเต็มเลย
เฮ้ยแล้วทำไง
ไม่รู้
โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ายตัวนี้เร็ว sniper คุณอยู่ไหน
เร็วเร็วรีบยิงรีบยิง
ยิงมัน ยิงมันยิงมัน
อ้า
มันหลุดเข้าไปแล้ว
เออ
เฮ้ยอัปเกรดตัวละครเพิ่มเฮ้ยเป็น level max แล้วคุณ
ว้าว
max สุดใช้เงินอัพอยู่ที่พันห้านะครับ damage สูงสุดอยู่ที่สิบเจ็ดโอเค
ดูดิ
แต่ว่ามันหลุดกันมาเยอะจังเลยอ่ะ
sniper มันไม่ ไม่มันไม่ยิงเลย
เฮ้ยอาจจะต้องวางตรงนี้สักตัวหนึ่งแล้วกันเออไอตัวนี้มันเป็นตัวล่องหนไง sniper อาจจะยังมองไม่เห็นเพราะว่าเรายังอัปเกรดไม่ถึงขั้นหรือเปล่า
เฮ้ยมันหลุดมาเยอะจัง
เอ้ยไม่มันจะเข้าฐานเราไปแล้ว
เออ
เออแล้วเราจะดูเงินที่เราได้มายังไงล่ะอ๋อนี่ไงมีเงินอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดบาทแล้วก็กดเข้าไปดูใน
ไหน
tower อ๋อโดย tower นะครับเราสามารถใช้เงินในการซื้อได้ตัวนี้ห้าร้อยบาทเรามีเงินเจ็ดร้อยซื้อไปเลยแล้วกัน นี่ตัวอะไรไม่รู้แหละ ซื้อโหลด
ฉันมีเงินสามร้อยบาทเอง
เออ ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นใหม่อีกรอบนึงดีกว่า
อุ้ยแต่ด่านแต่ด่านยากที่สุดแค่แค่สามสิบห้า wave เองนะ
แต่มันน่าจะเก่งมาก
ใช่โอ้
โหแล้วก็ด่านเราเปลี่ยนไปด้วยนะ
นั่นสิ
เออรีบวางตัวละครเร็วอาจจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้คุ้มๆหน่อยนะครับโอ้ยแต่ว่าด่านนี้เขาทำมาค่อนข้างสวยนะ มันดูเป็นแบบโลกอนาคตดีอ่ะเฮ้ยแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เราได้มานี่นายังไม่ได้ลองใช้เลย
ใช่ ลองดูสิ
ใช้เงินอัพเอ้ยในการวางสี่ร้อยซึ่งตังค์ไม่พอแฮะ
อ้า
เฮ้ยมันหลุดไปอีกแล้ว
คุณ เดี๋ยวนะ
ไหนลองวางตัวใหม่หน่อย
sniper วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย
นี่ตัวใหม่เฮ้ยตัวใหม่เป็นปืนกล โอ้ยคุณมันหลุดไปเต็มเลย
ฉันกำลังป้องกันใจเย็น
มันจะตายอยู่นะเนี่ยเลือดเหลือแค่สองเอง
ๆนี่ไงฉันมาป้องกันตรงนี้แล้ว
เอ้ยนี่แหละแหลมแมว เราคงต้องรีบอัพตัวละครใดสักตัวหนึ่งให้เต็มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกตัวล่องหนมามันจะยิงไม่ได้คุณ
ใช่ฉันฉันมาอัพตัวท้ายเพราะว่าคุณมีตัวละครอยู่ข้างหน้าแล้วไง
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้มีเงินพันสี่สามารถอัพตัวละครตัวใหม่ได้แล้วอ่าเป็นใส่แว่นแล้วก็เปลี่ยนสีผมกลายเป็นสีขาวเฉยเลย
เจ๋ง
เซิร์ฟนี้นะครับมีคนเล่นอยู่ประมาณอ่าสี่ร้อยห้าร้อยคนคุณผู้ชม ผมว่าเป็นก็เป็นเซิร์ฟที่ดูค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะเนี่ย
ใช่มันก็สนุกดี
มันก็ดูสนุกดีนะครับเพราะว่ายังไม่เบื่อกันอีกเหรอ Toilet Tower Defense นะ เฮ้ยบนนี้สามารถปีนขึ้นมาได้ด้วย
โคตรเจ๋ง
เฮ้ยอีกาออกมาแล้วคุณ ที่จริงเนี่ยไอตัวอีกานี้มันเป็นฝั่งเราไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ
บริเวณด้านล่างของหน้าจอนะครับมีรูประเบิด missile โดยกด Q เหรอ เฮ้ย ทำอะไรได้อ่ะ โอ้ย
โอ้โอเค
เป็นการปล่อยเรียกเครื่องบินมาปล่อยระเบิด
โคตรเจ๋ง
อ๋อแล้วก็จะ cooldown ทุกยี่สิบวิหรือเปล่า เสียตังค์ไว้เนี่ยในการเรียกออกมาเนี่ยอัปเกรดตัวละครโอ้ยใช้ สามพัน เลยเหรอเยอะจัง
นี่เหมือนมาเดินแฟชั่นโชว์เลยอ่ะเหมือนไม่ได้มาสู้เลย
เดิน catwalk
เออ
skip wave ก่อนเอาตังค์นะครับ อัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้วเหรอ
อัปเกรดอัปเกรดไปอีก
นี่ไอพวกตัวล่องหนพวกนี้มาอีกแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าไม่รอดเยอะหรอกเพราะว่าฉันกำลัง
เดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่มันนิดเดียวเอง ตัวนี้ฉันก็ max แล้ว
ตัวใหม่ที่เราได้มา damage ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าตีค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่ามันใช้ปืนกล อัพขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน เลยเหรอแพงจัง
อัปเกรด
วางตัวเพิ่มเลย
โอเค วางตัวเพิ่มดีกว่า ตรงนี้เลย
ตัวไอตัวใหม่ที่เราได้มาค่อนข้างแจ่มอยู่
skip wave เลยปะ
เฮ้ยรอบนี้มีตัวละครอะไรแปลกๆออกมาด้วยอ่ะคุณ
ใช่หรอ
มันจะเป็นตัวที่มีเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมด
อะไรอ่ะ
เอส ซีพี ศูนย์ ศูนย์อะไรอ่ะดูไม่ออก
วางข้างบนนี่เลยอ่ะ
โห sniper สามารถวางได้ด้านบนนี่เลยอ่ะ
โคตร
<laughs> อย่างสูง skip wave เลย
skip wave
เฮ้ยตอนนี้เราสามารถอัพเต็มเจ้าตัวนี้ปืนกลได้แล้ว damage สูงสุดอยู่ที่สิบหกนะครับแต่ว่าตี ศูนย์จุดสอง วิ ถือว่าค่อนข้างเร็วเลย area อยู่ที่ยี่สิบสอง
ครั้งต่อไปต้องเจ็ดพันห้านะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
ตอนนี้มีตัวอะไรออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเดินทำไมมันเดินอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันมันเดินอ่ะ
เอ้ย ไอตัวที่มันมีตายอยู่ในมือไง
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้มัน เอส ซี พี นะ
เอาเหรอนี่ไงเห็นไหมตามันไม่มีอ่ะยูดูดิเนี่ยตาม
ตัวอะไรเนี่ย ความรู้เรื่อง เอส ซี พี เท่ากับศูนย์
ใช่ยิงมันเลย
เฮ้ย ตอนนี้ตัวละครอะไรออกมาแล้วเนี่ย เอส ซี พี หนึ่งศูนย์หก ตัวละครน่าเกลียดมากเลยตัวดำๆเดี๋ยวอัปเกรดเพิ่มดีกว่าตอนนี้มีเงินต้อง หมื่นแปดพัน นะอ่าวางตัวเพิ่มวางตัวเพิ่ม
เออน่ากลัวมากเหมือนเหมือนมันโดนไฟไหม้มาเลยอ่ะใช่ปะ
อัพให้เต็ม เออนั่นดิวางตรงนี้เลย
sniper มันยิงอยู่ปะเนี่ย
และเลือดค่อนข้างเยอะซะด้วยนะเลือดพันสี่นะอัพเพิ่มตอนนี้นะครับเรามีปืนกลอยู่ห้าตัวน่าจะไหวแล้วมั้งตอนนี้ wave ที่สิบสามแล้ว skip wave เฮ้ยวางตัวเพิ่มดีกว่า up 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 เต็มเฮ้ยเรายังไม่ได้ใช้ระเบิดเลยนะเนี่ย
ใช่ฉันก็ยังไม่ได้ใช้เลย
นี่ปล่อยระเบิดตรงหน้าทางฐานมาเนี่ยแหละมีแค่เนี้ย <laughs> อ่ะเพื่อความชัวร์วางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งอัปเกรดเพิ่มนะครับตอนนี้เราเพิ่งวางไปแค่แปดตัวเองอะ <laughs> แล้วซึ่งสามารถวางได้ยี่สิบสี่ตัวคุณผู้ชม
โคตรเยอะอะ
เป็นเซิร์ฟที่วางตัวละคร tower ได้แบบเยอะมาก เฮ้ยแต่แบบนี้แหละถึงจะมันวางได้เยอะๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
ไป skip wave ไป wave สิบห้าเลยแล้วกัน
ว้าวสิบห้าแล้วเหรอ
บอสตัวอะไรจะออกมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยอะไรเอเบิลเหรอ
เอเบิลออกมานะครับ เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดหก เฮ้ยมีจริงๆมาตัวละครเนี้ยเหมือนแอสตาเลย
เออ
<laughs> บอสแอสตาเหรอ
หูดาบคล้ายๆแอสตาอยู่นะ
โอ้ย เลือดอยู่ที่หนึ่งหมื่นเอ้ยแล้วก็มีการกลายร่างด้วยแล้วก็ stun พวก
เฮ้ย
unit ของเราหมดเลยนะครับ
อุ้ยดีนะ sniper ใช่
โอ้ยสบายตัวละครเราโหดใช้ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยมีการเกี้ยวกราดมีการเกี้ยวกราดทำ stun ด้วยนะครับแต่ว่าเลือดลดอย่างรวดเร็วเพราะตัวละครเราค่อนข้างเก่งตอนนี้
ใช่
เลือดเลยแค่พันเดียวเท่านั้นวู้
เย่
ได้เงินมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพชรยี่สิบสี่เม็ดแล้วก็อะไรไม่รู้ฟ้าๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ SCP Tower Defense คุณผู้ชมแฟนๆ เอส ซี พี น่าจะชอบเซิร์ฟนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันลองเข้ามาเล่นดูนะครับก็สนุกดีแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย้
วู้ฮู้
ไปเลยโอ้โอ้หัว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 
โอ้ โห โอ้โหหัวแตกแล้วมั้งเนี่ย